สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับครัวป้ากิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เราจะมาทำขนมกินกันค่ะ ป้ากิ๊กจะพามาทำขนมง่ายๆ เป็นขนมบ้านๆนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าบางทีบางคนก็ทำไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือการทำขนมไข่นกกระทานะคะ โดยใช้มันสำ อ่า ไม่ใช่มันสำปะหลังค่ะ เป็นมันเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเทศทำยังไงบ้างนะคะ มันเทศของเรานะคะ ก็ต้องปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เป็นแว่นๆ เพื่อที่จะให้นึ่งสุกได้เร็วง่ายๆขึ้นนะคะ เราก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือว่าจนเปื่อยจนนุ่ม อันนี้ก็แล้วแต่สายพันธุ์ของมันนะคะ นึ่งให้เปื่อยกันแล้วกัน แล้วก็จะมีตัวแป้งนะคะ แป้งก็มีอยู่สองอย่างคือ ตัวนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทราย อันนี้กะทิเกลือ ผงฟูนิดหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ตวงออกมา เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนวดเลยนะคะ อันดับแรกก็ใส่มันลงไปก่อน แป้งสองอย่างนี้รวมกันไว้เลยนะคะ กับผงฟู ส่วนที่เหลือเราก็จะผสมในมันเลยค่ะ เกลือ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายได้ง่ายๆมันต้องบดให้ละเอียดดีๆค่ะ จะได้ไม่เป็นก้อน แป้งที่เราเราผสมกันไว้แล้วก็ใส่ผงฟูไว้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆค่ะ ใช้พายตะล่อมตะล่อมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เทรวมลงไปเลยแล้วเราก็จะใช้มือนวดละ เราก็จะนวดจนเข้ากันดีนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ แป้งของเราก็นวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้สักประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วก็จะมาปั้นกันทอดเลยนะคะ ออกมาลักษณะนี้ค่ะ นวดแห้งได้ที่แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อน มีลักษณะเหนียวเหนียวเหลวๆนิดนึงนะคะ ก็จะพักแป้งไว้ละสิบนาที เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ป้ากิ๊กพักแป้งไว้สิบนาที แล้วก็ปั้นต่อเลยนะคะ ปั้นเป็นลูกจนเสร็จแล้วค่ะ เตรียมทอดแล้วตั้งกระทะรอแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำมันร้อนเราก็จะทอดเลยนะคะ เนี่ยปั้นให้ได้เป็นลูกๆอย่างนี้ค่ะ รอสักครู่หนึ่ง น้ำมันเดือดดีๆแล้วเราก็จะลดเป็นไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าแรงเกินไปก็จะไหม้เร็ว ข้างในก็จะไม่สุก ได้เตรียมลูกแป้งไว้สักหน่อยนึง ขอลูกนี้แล้วกันไม่ใช้ลูกนี้มันลูกเล็ก ปุดๆ อีกสักหน่อยนะคะ อย่างนี้ยังไม่ได้ค่ะ ต้องอีกสักพักหนึ่ง อ่าโอเคแล้วค่ะ เดือดเร็วแล้ว เมื่อกี้ก็จะลดไฟนะคะ เป็นไฟกลาง เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเทลงไปพร้อมกันจนหมดนะคะ เดี๋ยวแป้งจะติดกัน ส่วนผสมที่ทำน่าจะทอดสักประมาณสองกระทะ แค่นี้พอนะคะ ทอดเยอะแน่นไปแป้งก็จะติดกัน คอยคนตลอดค่ะ ไม่ติดกันละ โอเคละ คนไปเรื่อยๆ ไข่นกกระทาของเราป้ากิ๊กทอดไปหนึ่งกระทะแล้วนะคะ อันนี้กระทะที่สองใกล้จะสุกหมดแล้ว เอาเรามาดูความเนียนของเขา เห็นไหมคะ แป้งเนียนมากๆเลยค่ะ ไม่มีขรุขระเลย เราจะทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ ถ้าเหลืองอ่อนๆเขาจะไม่กรอบดีเท่าไหร่ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ สูตรที่ป้ากิ๊กให้รับรองว่าเป๊ะเลยนะคะ นวดแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สูตรวางไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ใครไม่มีอาชีพลองไปทำขายดู ที่คนพลุกพล่านคนเยอะๆป้ากิ๊กว่าขายดีแน่เลย อ่าดูนะคะ นี่น่าจะโอเคแล้วตักแล้วค่ะ ตอนที่เขากำลังจะเหลือง เหลืองเข้มๆขึ้นมานิดนึงก็เร่งไฟเลยนะคะเป็นไฟแรง ไล่น้ำมัน ให้เขาอมน้ำมันแล้วก็ให้สีเขาสวยเข้ม กรอบนอกนุ่มในค่ะ เสร็จแล้วก็จะปิดไฟเลย เห็นไหมคะ ละเอียดยิบเลยผิวของขนมไข่นกกระทาของเรา เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ ไข่นกกระทาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาออกมาอย่างนี้ป้ากิ๊กปั้นลูกโตไปหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้เสร็จเร็วๆค่ะ ถ้าทำขายก็ปรับเอากันแล้วกันให้เล็กลงกว่านี้นะคะ ลองไปทำดูค่ะ ดูเนื้อในหน่อยไหมว่าเป็นยังไง กรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ข้างในแป้งนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ป้ากิ๊กก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ